ขอขอบคุณกระทรวงคมนาคม การรถไฟแห่งประเทศไทย บริษัท China State Construction Engineering เป็นบริษัทก่อสร้างที่ใหญ่ที่สุดของโลก ทำงานที่เมืองไทยมากกว่า 30 ปี มีผลงานสะพานพระราม 8 สนามบินสุวรรณภูมิ บริษัทเชื่อว่าบริษัท China State รวมกันบริษัท AS บริษัทนวราชทำงานโครงการรถไฟความเร็วสูง 4-3 ให้สำเร็จตามเวลา คุณภาพดี สร้างผลงานให้ประเทศไทย สร้างผลงานให้ประชาชนไทย ไทยจีนเป็นพี่น้องกัน 中泰一家亲。
ผมนายสุเมธ ตุลบทโสพล ในฐานะตัวแทนบริษัทเลี่ยนไทยเดเวล็อปเมนต์จำกัดมหาชน ขอขอบคุณท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม ท่านปลัดกระทรวงคมนาคม ท่านผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทย และท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ที่ให้เกียรติมาร่วมงานพิธีลงนามสัญญาจ้าง ระหว่างการรถไฟแห่งประเทศไทยกับบริษัทเลี่ยนไทยเดเวล็อปเมนต์จำกัดมหาชน เป็นผู้รับจ้างก่อสร้างโครงการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูง สัญญาที่ 4-4 งานโยธาสำหรับศูนย์ซ่อมบำรุงเชียงรากน้อย มูลค่าโครงการ 6,573 ล้านบาท เป็นส่วนหนึ่งของโครงการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงสายแรกของประเทศไทย ภายใต้กรอบวงเงินกว่า 1.79 แสนล้านบาท และใคร่ขอขอบคุณการรถไฟแห่งประเทศไทยรวมถึงหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้อง ที่ช่วยกันผลักดันโครงการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงระยะที่ 1 ช่วงกรุงเทพมหานครถึงนครราชสีมา จนสามารถลงนามสัญญาเพิ่มได้อีก 3 สัญญา ซึ่งจะเริ่มดำเนินการก่อสร้างในต้นปี 2564 นี้ และเป็นเส้นทางยุทธศาสตร์ที่เสริมสร้างความสามารถในการแข่งขันของประเทศไทย และพัฒนาเป็นศูนย์กลางด้านคมนาคมของภูมิภาคได้ในอนาคตอีกด้วย สุดท้ายนี้ ผมขอยืนยันว่าบริษัทจะดำเนินการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูง สัญญาที่ 4-4 งานศูนย์ซ่อมบำรุงเชียงรากน้อย ให้แล้วเสร็จตามแผนงาน ได้คุณภาพมาตรฐานครบถ้วนตามสัญญา เพื่อให้การรถไฟแห่งประเทศไทย ภาครัฐ และสาธารณชน สามารถใช้ประโยชน์จากโครงการรถไฟความเร็วสูงได้ตามวัตถุประสงค์ของสัญญาทุกประการ ขอขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมประสงค์สุวิวัฒนาชัย ประธานกรรมการบริหารบริษัท Unique Engineering and Construction มหาชนจำกัด ขอขอบคุณกระทรวงคมนาคม การรถไฟแห่งประเทศไทย ที่ให้ความไว้วางใจ บริษัท Unique Engineering and Construction มหาชนจำกัด ก่อสร้างโครงการรถไฟความเร็วสูงไทยจีน ซึ่งเป็นโครงการขนาดใหญ่ บริษัท Unique มีความมั่นใจ จะสร้างโครงการนี้ให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี สำเร็จภายในระยะเวลาที่กำหนดอย่างมีประสิทธิภาพ คุณภาพ บริษัทมีความพร้อมทั้งด้านบุคลากร ด้านเทคโนโลยี ด้านเครื่องจักร และด้านโรงงานประกอบชิ้นส่วน บริษัทมีประสบการณ์ก่อสร้างโครงการระบบขนส่งทางรางขนาดใหญ่ หลายโครงการ อาทิเช่น สถานีกลางบางซื่อ โครงการรถไฟฟ้าสายสีแดง สายสีน้ำเงิน สายสีเขียว และสายสีส้ม เชื่อว่าโครงการนี้จะเพิ่มประสิทธิภาพระบบขนส่งทางรางของประเทศไทยให้ดียิ่งขึ้น และทำให้การเชื่อมโยงในภูมิภาคนี้ดียิ่งขึ้นตามนโยบายรัฐบาล ทั้งนี้บริษัทมีความภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีส่วนร่วมในโครงการขนาดใหญ่นี้ ขอบคุณครับ